คำเตือน เนื้อหานี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง และเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น หากมีคำไม่สุภาพหรือทำให้ไม่พอใจ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
คุณรู้ไหมคะ ว่าแค่การเลือกคันบังคับรถขุดผิดอันเดียว มันทำให้บริษัทคุณเจ๊งภายใน สาม เดือนได้เลยนะ
ฮะพูดเป็นเล่น ไอความคิดแบบเด็กจบใหม่ในห้องแอร์อย่างเธอนี่แหละ ที่ทำคนหมดตัวมันนักต่อนักแล้ว
วันนี้เราจะมาเถียงกันให้ตายไปข้างค่ะว่าระหว่าง control สั้นแบบไฮเทคกับ control ยาวแบบเก๋าเกม อะไรคือสุดยอดตัวจริงในสนาม หนูขอเป็นตัวแทนแห่งความทันสมัยและความเร็ว control สั้นหรือจอยสติ๊กเท่านั้นค่ะ
ส่วนกูขออยู่กับความจริงที่จับต้องได้ control ยาวแบบก้านโยกนี่แหละ ของจริง
ขอเริ่มก่อนเลยนะคะ คือโลกมันหมุนไปข้างหน้าแล้วค่ะ คุณลุง control สั้นแบบจอยสติ๊กเนี่ยเขาออกแบบมาตามหลักสรีรวิทยาศาสตร์ หรือ ergonomics นะคะ ใช้แค่ข้อมือกับนิ้วสะกิดเบาๆ คุณขับต้องไม่โหนก้านโยกเหมือนสมัยสงครามโลก
แล้วไง
แล้วไงล่ะคะ ผลลัพธ์ก็คือความเร็วที่เพิ่มขึ้น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ไงคะ งานเสร็จไวก็รับเงินไว ต้นทุนที่มองไม่เห็นคือสุขภาพคนขับที่ไม่ต้องพังตอนแก่ แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือความแม่นยำระดับมิลลิเมตร งานเนี้ยบเนียบงานละเอียด จอยสติ๊กกินขาด พวก control ยาวมันสั่นเป็นเจ้าเข้าทำไม่ได้หรอกค่ะ บอกเลย
ฮ่าฮ่าไอ้ที่พูดมามันก็แค่ทฤษฎีสวยหรูในกระดาษ ฟังนะ control ยาวมันคือจิตวิญญาณ มือเราน่ะ รู้สึกถึงแรงต้านของวาล์วโดยตรง ถ้ารถมีปัญหาเราจะรู้ได้จากมือ ไม่ใช่นั่งโง่ๆรอไฟแดงขึ้นเตือนเหมือนเด็กขับรถไม่เป็น
อ๋อเหรอคะ
เออสิ แล้วความทนทานน่ะ มันคนละเรื่องเลย งานป่างานเขาไกลปืนเที่ยง control ยาวคือพระเจ้า เหล็กหักกลางทางยังเชื่อมได้ แต่ไอ้จอยสติ๊กไฟฟ้าของเธอ ถ้าระบบรวนก็จบเห่ ต้องเรียกช่างศูนย์อย่างเดียว แล้วสุดท้ายเลยนะ คือเรื่องเงิน รถ control ยาวมันถูกกว่า ซ่อมง่ายกว่า เถ้าแก่เขาดูที่กำไร ไม่ได้ดูที่ความสบายโว้ย
ภาพมันสูงกว่า เห็นเห็น เวลาที่ประหยัดไปคือเงินทั้งนั้น หรือว่าคนยุคเก่าเขาไม่เข้าใจเรื่องการแปลงเวลาเป็นเงินคะ
ไอ้ความเร็วของเธอนะ ถ้าเจอดินแข็งๆ หินเหนียวๆ ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันแหละ เพราะแรงต้านมันไม่ส่งมาถึงมือ กะแรงไม่ถูก บุ้งกี๋ก็พัง แล้วใครจ่าย ก็เถ้าแก่ไง ไม่ใช่เด็กจบใหม่ที่ถือแต่ iPad
แหม อย่าเพิ่งโมโหสิคะ เรื่องกะแรงไม่ถูกเนี่ย รถรุ่นใหม่เขามีเซ็นเซอร์เตือนนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ความรู้สึกแบบโบราณแล้ว
เซนเซอร์มันก็คือเซนเซอร์ มันบอกตอนที่เกือบจะพังแล้ว แต่มือของกูนี่แหละ มันบอกก่อนจะพังเข้าใจไหม
โอเคค่ะ โอเค งั้นมาคุยเรื่องความทนทานที่พี่ภูมิใจนักหนาดีกว่า
เออ มาเลย ไอ้ control สั้นของเธอน่ะ ระบบมันซับซ้อนจะตาย มีทั้งซีล โอริง สายน้ำมันแรงดันต่ำยุบยับไปหมด พอเสียทีนะ ค่าซ่อมแพงหูฉี่อะไรก็ต้องรอสั่ง
แต่โอกาสเสียมันน้อยกว่ามากนะคะ
ไม่สนใจนะ อย่าให้ต้องเล่านะ ว่าไอ้ control สั้นไฮเทคของเธอน่ะ มันเคยทำเถ้าแก่คนหนึ่งเจ๊งเป็นล้านๆมาแล้วเพราะความจุกจิกของมัน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนท้ายว่ามันพังพินาศยังไงจำคำกูไว้
ขู่เหรอคะ ไม่กลัวหรอกค่ะ หนูขอสวนกลับด้วยประเด็นสุขภาพดีกว่า แล้วพี่อยากขับรถจนหลังค่อมไหล่ติดตอนอายุ ห้าสิบหรอคะ ค่ารักษาพยาบาลน่ะ มันแพงกว่าค่าซ่อมรถอีกนะ นี่คือต้นทุนที่คนหัวโบราณมองไม่เห็น
ก็ยังดีกว่าไม่มีงานทำเพราะรถจอดตาย
อ๋อ แล้วอีกเรื่อง เรื่องสลับลายขับ ไอ เอส โอ กับ บี เอช แอล นะคะ เคยได้ยินไหม control สั้นแค่กดปุ่มเดียวไม่ถึง ห้า วิก็เสร็จ แต่ control ยาว ต้องให้ช่างมุดไปสลับสายน้ำมันเอง เสียเวลาไปครึ่งวัน โง่สิ้นดี
ไอเด็กนี่มันจะมากไปแล้วนะ
ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายค่ะ หนูขอเปิดโปงความลับที่ช่างไม่เคยบอกหน่อยแล้วกันนะคะ มีความลับอย่างหนึ่งที่คนขับ control ยาวไม่อยากยอมรับ คือหน้าร้อนที่ไรห้องคนขับจะร้อนเหมือนนรกแตก เพราะความร้อนจากวาล์วไฮดรอลิก มันวิ่งตามแกนเหล็กขึ้นมาถึงมือคนขับเลยไงล่ะคะ ร้อนจนมือพอง
แล้วไอ้ control สั้นน่ะดีตายล่ะ เคยเจอไหมล่ะระบบไฟช็อตกลางป่าฝน ฮะ หรือสาย pilot เส้นเล็กๆ แตกทีน้ำมันร้อนๆพุ่งใส่หน้าคนขับ ไอ้ที่ว่าสบายมันสบายแค่ตอนยังไม่พังเว้ย
หนูขอตอกฝาลงด้วยหลักฐานแล้วกันค่ะ เคยเห็นคลิปที่นักขับมือโปรของโลกเขาใช้ control สั้นตักน้ำใส่แก้ว หรือแม้กระทั่งจุดไฟแช็กได้ไหมคะ เห็นไหมคะ นี่คือบทพิสูจน์ของความแม่นยำที่ control สั่นๆของพวกคุณลุงไม่มีวันทำได้
เงียบไปอึดใจหนึ่งแล้วพูดด้วยเสียงขรึม จริงจัง ฟังเรื่องของกูให้จบ
อืม
เรื่องเถ้าแก่ที่เจ๊งเป็นล้านน่ะ เขาซื้อรถใหม่ป้ายแดง control สั้นนี่แหละ ไปรับงานใหญ่บนดอย ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ แล้วแค่เซ็นเซอร์ตัวเล็กๆตัวเดียวมันรวน รถดับสนิททำอะไรไม่ได้เลย ช่างข้างนอกซ่อมไม่เป็น ต้องจอดรอช่างศูนย์จากกรุงเทพสามวันเต็ม สุดท้ายโดนปรับวันละหลายแสน เสียทั้งงานเสียทั้งเงิน หมดตัวเพราะไอ้เซ็นเซอร์ราคาไม่กี่ร้อย นี่แหละความจริงที่เธอ ไม่เคยเจอ จำไว้นะ ทฤษฎีในตำรากับหน้างานจริงน่ะ มันคนละเรื่อง ขอบคุณที่อดทนทนฟังพวกเราโม้ อยากฟังอยากรู้เรื่องอะไร คอมเมนต์มาไว้นะ พวกเราอ่านทุกคอมเมนต์ แล้วเจอกันอีกคลิปหน้านะ
อยากฉลาดเรื่องเครื่องจักร ไม่อยากโดนหลอกจนหมดตัว กดติดตาม กดไลค์ แล้วที่สำคัญ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย จะได้ไม่พลาดความลับที่ไม่มีใครกล้าบอกคุณ กดเดี๋ยวนี้